กำลังมองหาเครื่องมือที่ช่วยให้ร้านของคุณทำงานได้ง่ายขึ้นใช่ไหม Aristo Pet Shop โปรแกรมบริหารงานสำหรับร้านอาบน้ำตัดขน และโรงแรมฝากเลี้ยงที่ครบจบในโปรแกรมเดียวเวอร์ชั่นอัปเดตใหม่ จัดการข้อมูลได้อย่างแม่นยำง่ายดายตั้งแต่ประวัติการรับบริการของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัว ไปจนถึงสรุป report สำหรับผู้บริหารเจ้าของร้าน และยังมาพร้อมกับ สาม ฟังก์ชันใหม่ที่ทำให้ระบบน่าใช้งานยิ่งกว่าเดิม หนึ่ง ระบบตัด Package สำหรับร้านอาบน้ำตัดขนธุรกิจ grooming ที่สามารถบันทึกคอร์ส Package ต่างๆ ได้ไม่จำกัด มีการตัดคอร์สตามที่ลูกค้ามาใช้งานจริง และมีประวัติการเข้าใช้บริการแต่ละครั้งอีกด้วย สอง โปรแกรม Pet Shop สามารถคำนวณยอดขายและแปลงเป็นคะแนนสะสมของลูกค้าแต่ละท่านได้ และยังมีเมนูตัดแต้มคะแนนสะสม เมื่อลูกค้าจะนำแต้มของตัวเองไปแลกเป็นของรางวัลที่ทางร้านมีการกำหนดรายละเอียดเอาไว้ สาม เพิ่มความสะดวกให้กับเจ้าของธุรกิจด้วยระบบ Pet Shop on Mobile ตัวช่วยที่จะทำให้เจ้าของสามารถเช็คสถานะห้องพักที่ว่างได้ง่ายๆ หรือจองคิวเข้ารับบริการของลูกค้า ตรวจสอบสรุปรายได้ต่างๆ ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลย ในระบบยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายนะครับสำหรับธุรกิจ Pet Shop Pet Hotel หรือ Grooming นั่นเอง ถ้าร้านไหนนะครับกำลังมองหาระบบ ลองติดต่อเข้ามาที่ Aristo Soft ได้เลย ยินดีให้บริการทุกท่าน สวัสดีครับ